เอาละครับผมก็ขอสวัสดีท่านพ่อแม่เราทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับกันที่ช่อง Bas Channel B กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Minecraft เวอร์ชัน 1.19.73 กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับผม ใน EP นี้เราก็เป็น EP ที่ 3 นะครับสำหรับอาณาจักรเกลกาดอยาอัพ ลืม <laughs> เอาเยอะ โอเคนะครับผมใน EP นี้เราก็จะพามาดูการก่อสร้างล่าสุดของ พระราชวัง แห่งการ เป็นที่นั่งส่วนพระองค์นะครับ คือตอนนี้ถ้าที่ทุกคนเห็นในตอนนี้นะครับ คือตอนนี้หลังคายังไม่มีนะครับ ตอนนี้คือทำกำแพงอะไรเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะไปดูข้างในแล้วกันผมใน EP ที่แล้วนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็คือจะเป็นการทำห้องรับประทานอาหารนะครับ ซึ่ง ห้องนี้ หรือห้องพักห้องเสวยพระกรยาเองนะครับผมซึ่งห้องนี้ได้ตกแต่งเพิ่มเติมอะไรไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมในตอนนี้นะฮะก็คือมีมุมที่เป็นของแม่ครัวโอ้ตรงนี้มืดว่ะเดี๋ยวผมขอติดไฟก่อน รู้สึกมันมืดเกินไป นะจ๊ะ ติดไฟแล้วกันตรงนี้ โอเคโอ้ดูสว่างขึ้นตั้งเยอะเลย เป็นไงล่ะ ตรงนี้ก็จะมีพวกเค้กที่ไม่รู้วางไว้ทำไมแต่วางไว้ให้มันเต็มโต๊ะแล้วกันมีจานมีกระถางมีเทียนมีโต๊ะมีอะไร คือตอนนี้ทุกอย่างเตรียมพร้อมหมดแล้วแหละเอาง่ายๆแล้วก็มีกล่องนะครับ แต่กล่องนี้ก็คือจะว่างเปล่าไม่ใช่ดูดิ เห็นไหมโล่ง แล้วก็นี่คือส่วนของห้องบรรทมนะครับ เป็นห้องที่ บอกไปตั้งแต่ปีที่แล้วแหละคือเป็นห้องนอนง่ายๆนะครับโอเค ต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนของด้านนอกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนการต้อนรับอาคารกลับนะครับ ซึ่งที่เราเดินเข้ามาตั้งแต่ต้นเลื่อนตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ก็คือห้องนี้มันจะเป็นห้องการต้อนรับ แล้วก็จะมีเทวรูป3องค์ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ เราเดินเข้ามาปุ๊บก็จะกราบสักการะได้ แล้วก็จะมีคัมภีร์ที่ไม่รู้ว่าไม่ได้เขียนอะไรไว้ แต่ก็ไปเขียนระหลังแล้วกันทั้งนั้น แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นห้องของ ห้องทรงงานนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับห้องนี้ แล้วก็หลังคาส่วนสำหรับ เพดานนะครับ เพดานก็ตกแต่งด้วยไฟที่น่าจะดูเรียบง่ายนะครับ ไม่ได้ทำให้ดูอลังการงานสร้างเหมือนที่ผ่านมานะครับ โอเคนะในคลิปนี้เราก็จะทำหลังคานี้ให้เสร็จเลยแล้วกันถ้างั้นนะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามแล้วเข้าไปดูคลิปกันได้เลยนะครับผม อ่าฮะโอเคเสร็จแล้วนะครับผมก็ถือว่าเป็นหน้าจั่วที่พอใช้ได้นะครับแต่ต้องออกแบบพลาดมากเลยตอนเนี้ย นะฮะแต่อย่างว่านะเดี๋ยวเราจะลองดูแล้วกันทั้งนั้นนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นทรงจั่วอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ตรงนี้ยาวๆผมทำผิดพลาดหลายประการเลยนั่นเนี่ยโดยเฉพาะตรงจั่วเนี่ย ว่า ผมทำผิด อย่างแรง <laughs> โอ้ยต้องแก้ไขยาวเลยแต่ ไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำแบบจั่วแบบตามที่เราต้องการแล้วกันนะครับผม ก็ทรงจั่วนี้อาจจะเป็นทรงจั่วที่ผิดพลาดอย่างมหันต์ที่สุดเท่าที่เคยทำมานะครับก็คือตอนสร้างไม่ได้กะคะเนไว้เลยว่าเราจะสร้างไงให้มันดูสมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่ทำได้ แต่อย่างว่าละ เราเป็นนักก่อสร้างเราต้องออกแบบให้มันดูเกินความคาดหมายนิดนึงอะ อะไรประมาณนี้นะฮะ โคตรเกลียดเลยตอนที่ปุ่มมันชอบพากระโดดไปอื่นเนี่ยแม่ โทรศัพท์เรานี่แบบสุดยอดเลยนะฮะผมตัดไปช่วงเสร็จแล้วแล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นครั้งที่3แล้ว <laughs> ที่ตัดไปตอนช่วงเสร็จเนี่ย โอเคนะครับผมก็นี่คือทรงจั่วทั้งที่เราต้องการแต่ ทำผิดพลาดอย่างมหันต์เลยตรงนี้เดี๋ยวเอาสแลบปิดแล้วกันถ้างั้นนะครับก็เพื่อเป็นการแก้ไขงานให้มันดูถูกต้องแล้วให้มันดูแบบสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วกันถ้างั้นนะครับเดี๋ยวนะครับผมในวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นการทำหน้าจั่วให้ทุกคนดูครั้งแรกเลยแล้วกันนะครับผมหลังจากที่ ทำมาแล้วและไม่เคยให้ดูแบบจริงๆจังๆเลยนะครับก็ถือว่าเป็นทรงหน้าจั่วที่สุดยอดนะครับแต่ก็ทำออกแบบมาได้ ดีแหละ ก็ดีจริงๆอ่ะเอาง่ายๆนะครับโอเคนะในคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ในคลิปต่อไปจะเป็นไงก็รอดูติดตามกันต่อไปนะครับผมส่วนคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับโอ้ yeah.